ระบอบอำมาตยาธิปไตยมีทุกอย่างมีอำนาจรัฐอยู่ในมือมีกลไกเป็นองค์กรอิสระมีสารพัดสารพันมีกระทั่งรถถังมีกระทั่งครมหอกกระบอกปืนแต่คนเสื้อแดงยืนสู้ด้วยหัวใจและตีนตบเท่านั้นยังยันมาได้3 ปีนี่คือชัยชนะของประชาชน พี่น้องครับ ท่านไม่นึกบ้าง ว่าไปกันทีเราก็ไปบ้านพลเอกเปรมไปบ้านพลเอกเปรมท่านไม่คิดบ้างเหรอครับว่า เฮ้ยทำไมไปแต่บ้านพลเอกเปรมวะไปแล้วก็เสี่ยงไปแล้วมันก็สกัดอย่างนั้นอย่างนี้ท่านไม่คิดบ้างเหรอครับว่าเดี๋ยวนี้พลเอกเปรมอาจจะกำลังชวนลูกๆมาชุมนุมที่หน้าบ้านผมบ้างแล้วก็ได้ มาชุมนุมที่หน้าบ้านท่านบ้างแล้วก็ได้ถามว่าทำไมเอ้าเขากำลังสู้อยู่กับเราเหมือนกัน ในขณะที่เราหาทางชนะเขาเขาก็กำลังหาทางชนะเรา ปัญหาที่ต้องคิดก็คือว่า3 ปีที่ผ่านมาให้ท่านพิจารณาว่าใครแข็งแรงขึ้นและใครอ่อนแอลง5 ปีก่อนถ้ามีคนมายืนวิจารณ์พลเอกเปรมแบบที่นัฐวุฒิแบบที่พรรคพวกทำเนี่ยท่านว่ายืนอยู่ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ลูกป๋าจะต้องทำอย่างนั้น ลูกป๋าจะต้องทำอย่างนี้คนฟังจะเดินหนีไปจากหน้าเวทีแล้วหันมาตะโกนว่านัฐวุฒิมึงบ้าผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะเว้ย มึงไปว่าเขาได้ยังไงไปจับจ้วงล่วงเกิน แต่หลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้ใครขึ้นเวทีไม่วิพากษ์วิจารณ์พลเอกเปรมตรงไปตรงมาชาวบ้านจะเดินกลับแล้วหันมาบอกว่าไอ้บ้านี่ใจไม่ถึงเลยว่ะ ท่านดูก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ชาวไร่ชาวนานครพนม ชาวไร่ชาวนาสกลนครสารพัดสารพันเข้าใจคำว่าอำมาตยาธิปไตยเดี๋ยวนี้ในตึกสูงใหญ่ที่กรุงเทพมหานครกับเถียงนาที่นครพนมเข้าใจอำมาตยาธิปไตยแล้วรู้ว่านี่คือตัวถ่วงรั้งประชาธิปไตยเหมือนกัน นี่คือความแข็งแรงขึ้นของมวลมหาประชาชน ในขณะที่พลเอกเปรมนี่ท่านอ่อนแอลงทุกวันนะครับ ระบอบอำมาตย์อ่อนแอลงทุกวันจากแต่ก่อนไม่เคยมีใครกล้าพูดถึงจากแต่ก่อนไม่เคยมีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์จนปัจจุบันมีคน 3-4 แสนคนเดินไปไล่ถึงบ้าน พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าบอกว่า คนเสื้อแดงมีจำนวนเท่าไหร่ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านคน20 ล้านคนทั่วประเทศไทยแต่พูดอย่างนี้เนี่ย มันก็พูดกันได้แหละครับ ฝ่ายรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องบอกว่าคนสนับสนุนประชาธิปัตย์มี 80% ของประเทศไทยนี่พูดกันได้ต่างคนต่างพูดกันไป แต่เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เอาแค่ว่าคนเข้าชื่อถวายฎีกาหลังจากเราคัดแยกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 3,500,000 คน 3,500,000 คนที่ถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้นายกทักษิณชินวัตรผมเชื่อว่ามีจำนวนไม่น้อยกว่านี้ไม่น้อยกว่า 3,500,000 คนที่ผ่านมานี้ที่เป็นคนไม่ยอมรับระบอบอำมาตยาธิปไตยและไม่ยอมรับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เช่นเดียวกัน ไม่น้อยกว่านี้ครับ นี่คือความแข็งแรงขึ้น และฝ่ายอมาตยาเขาก็อ่อนแอลงอ่อนแอลงอ่อนแอลง คนก็ถามว่า แล้วเสื้อแดงจะต้องยิ่งใหญ่ไปถึงไหน เสื้อแดงทำยังไงถึงจะชนะ จะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นเพียงใดจึงจะโค่นล้มอมาตยาธิปไตยลงไปได้ผมบอกว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดง ไม่มีใครต้องการความยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีก โดยตัวตนของคนเสื้อแดงไม่มีใครต้องการเลิศเลอไปกว่านี้อีก เพราะการที่คนเสื้อแดงออกมายืนกลางถนนการที่คนเสื้อแดงออกมานั่งต่อสู้กันที่นี่คนเสื้อแดงได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดได้อยู่ในสถานะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่กว่านี้นี่คือสถานะของประชาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในระบอบการปกครองของประเทศนี้นี่คือประชาชน เพราะฉะนั้น การแสดงออกของคนเสื้อแดงมันยิ่งใหญ่และสมบูรณ์อยู่แล้ว ในฐานะของประชาชน คนเขาบอกว่าสู้ไปเถิดวันหนึ่งจะชนะเพราะว่าฟ้ามีตา พี่น้องที่เคารพครับ เราจะชนะ ด้วยว่าฟ้ามีตาอย่างที่ว่ากันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ แต่นั่นแหละครับท่านเงยไปเถอะครับ ท้องฟ้านี่อยู่สูง ถ้าท้องฟ้ามีดวงตาดวงตาของท้องฟ้าก็อยู่ไกล แต่วันนี้ที่ยืนมาได้จนถึงวันนี้ เพราะสิ่งที่เรามีต่างหากเล่า เรากำลังแสดงออกให้คนทั้งแผ่นดินนี้และคนทั้งโลกนี้ได้แลเห็นว่าประชาชนในประเทศนี้ก็มีตาและมีหัวใจที่จะปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองและจะไม่ยอมอยู่ใต้การกดขี่ของใคร ตรงนี้ต่างหาก พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ที่ออกมาสู้เนี่ยคนเขาถามกันเยอะท่านเคยโดนถามไหม ว่าคุณจะชนะได้ยังไง คุณไม่รู้เลยว่าคุณสู้กับใคร เคยโดนถามอย่างนี้ไหมครับ ถ้าโดนถามอย่างนี้ท่านตอบไปเลยนะครับเราสู้กับระบอบอมาตยาธิปไตยที่พลเอกเปรมเป็นหัวหน้ามายาวนาน ปัญหาก็คือพลเอกเปรมที่เคารพครับท่านไม่ถามตัวเองบ้าง ว่าท่านรู้ไหมว่าท่านสู้อยู่กับใคร เนี่ย ท่านมาดูสิ คนที่นั่งหน้าเวทีเนี่ยผมเชื่อว่าแทบ 100% ที่นั่งหน้าเวทีนี้ไม่เคยออกมาต่อสู้ทางการเมืองในยุคไหน14 ตุลาท่านก็ไม่ได้มา6 ตุลาท่านก็ไม่ได้มา17 พฤษภา 35ท่านก็ไม่ได้มา แต่วันนี้ท่านออกมาแล้ววันนี้ท่านไม่คิดที่จะถอยกลับออกไปไม่เคยมีขบวนการประชาชนในยุคใดในประเทศนี้ที่จะประกอบด้วยผู้คนหลากหลายและเป็นประชาชนโดยเนื้อแท้อย่างนี้ที่ออกมาต่อสู้โดยไม่ย่อท้อและไม่หวั่นไหวไม่เคยมี พี่น้องครับ สมัยก่อนเดือนตุลานักศึกษาออกมาสู้ พฤษภานักศึกษาจับมือกับประชาชนแต่วันนี้ชาวไร่ ชาวนา ข้าราชการผู้ประกอบการธุรกิจร้อยล้านพันล้านทั้งหมดประสานจับมือกันแล้วใส่เสื้อสีเดียวกันแล้วประกาศการต่อสู้ นี่คือความงามในระบอบประชาธิปไตย นี่คือสิ่งที่จะส่งสัญญาณไปยังระบอบอำมาตยาว่าประชาชนในประเทศนี้ทุกคนต้องเท่าเทียมกันและด้วยความเท่าเทียมกันนี้ทำให้ข้าราชการผู้ใหญ่กับชาวไร่ชาวนากอดคอกันได้ทำให้เจ้าของกิจการร้อยล้านพันล้านกับกรรมกรรับจ้างรายวันจับมือแล้วสู้ด้วยกันได้ในนามคนเสื้อแดงนี่คือความยิ่งใหญ่ของขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มันไม่เคยมีแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ คนเขาก็บอกว่าเราจะชนะเขาได้ยังไง เขามีองค์กรอิสระ เขามีปืนเขามีอำนาจเขามีเครือข่ายที่ระบอบอำมาตยาวางไว้เขามีสารพัดสารพันมากมาย แต่ผมเรียนให้นะ สิ่งเดียวที่ระบอบอำมาตยาไม่มี และผมพูดตรงๆก็ได้สิ่งเดียวที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่มี แต่คนเสื้อแดงมี และเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เราต้องมีในการต่อสู้นี้ พลเอกเปรมมีทุกอย่างครับมีอำนาจมีเครือข่ายมีทาสรับใช้มีปืนคอยไล่ยิงไล่ฆ่า แต่ท่านที่เคารพครับคนเสื้อแดงเรามีเพียงอย่างเดียว แล้วอย่างนี้แหละครับที่เราจะเดินหน้ากันต่อไป และพลเสื้อแดงพลเอกเปรมไม่มีสิ่งนี้ครับ ท่านมีทุกอย่าง แต่ท่านไม่มีเพื่อนตาย แต่คนเสื้อแดงทุกคนเป็นเพื่อนตายของกันและกัน คนเสื้อแดงทุกคนเป็นมิตรแท้ของกันและกันในสนามต่อสู้ นี่คือสิ่งที่ท่านไม่มีแล้วท่านไม่มีทางมีสิ่งนี้ เพราะระบอบนี้ท่านสร้างขึ้นมาโดยผลประโยชน์อำนาจวาสนาบารมีแต่คนเสื้อแดงสร้างการต่อสู้นี้ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีเลือดเนื้อและชีวิตของประชาชนผู้ถูกกดขี่ วาสนาบารมี วันใดท่านให้เขาไม่ได้เขาก็เดินหนีจากท่านไป แต่การต่อสู้ด้วยเลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณ เกียรติยศศักดิ์ศรีของคนที่ถูกกดขี่ตราบใดที่ไม่ชนะสิ่งนี้ก็ไม่มีวันสลายหายไปมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเดินหน้าต่อไป นี่คือความจริง เพราะฉะนั้น3 ปีนี้พี่น้องครับไม่สูญเปล่า3 ปีนี้ไม่ได้เสียแรงเปล่า ถ้าไม่มีวันแรกมันจะไม่เดินมาถึงวันนี้ ถ้าไม่เดินมาถึงวันนี้มันจะไม่มีวันต่อๆไปเรามือเปล่าๆเดินทีละก้าวแต่ไม่เคยหยุดเดิน เรามือเปล่าๆสู้โดยหัวใจแล้วไม่เคยท้อถอยในแรงใจเพราะฉะนั้นจึงเดินกันมาได้ถึงวันนี้ถามผมว่าชนะเมื่อไหร่